ในวันนี้วันที่ 28 ตุลาคม ลิซ่าได้โพสต์ภาพบนอินสตาแกรมของเธอ เป็นรูปถ่ายพร้อมกับเสื้อ Celine สีชมพูสดใสค่ะ ในภาพลิซ่าแสดงท่าทางอันน่ารักขณะสวมใส่เสื้อฮู้ดสีชมพู ใบหน้าเล็กๆ ตัดกับเสื้อฮู้ดทำให้เห็นใบหน้าที่ชัดเจนมากขึ้น พร้อมกันนี้ใน IG Story ของลิซ่าก็ได้โพสต์ภาพช่อดอกลิลลี่สีขาว ซึ่งก็อาจจะส่งมาพร้อมกับ Collection Spring and Summer 2021 หรืออาจจะเป็นการแสดงความยินดีกับ brand ambassador ระดับโลก คนแรกของ Celine อย่างเป็นทางการก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ สำหรับ Celine มักจะส่งดอกลิลลี่สีขาวให้กับลิซ่าเสมอค่ะ อย่างเช่นวันเกิดของลิซ่าในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา Celine ก็ส่งดอกลิลลี่สีขาวมาเช่นกัน แถมความหมายของการให้ดอกลิลลี่นั้นก็ดีมากๆเลยค่ะ มีความหมายลึกซึ้งในตัว เพราะการให้ดอกลิลลี่สีขาวนั้นมีความหมายว่าเป็นการแสดงออกถึงความรักที่บริสุทธิ์ ผู้คนนิยมนำไปมอบให้กับคนที่รักในวันสำคัญ เพื่อแสดงให้เห็นถึงความจริงใจที่มีให้กันค่ะ ซึ่งเราก็จะเห็นดอกลิลลี่ในงานแต่งงานเยอะมาก เพราะมันมีความหมายที่ดีนั่นเองค่ะ ไม่เพียงแค่ลิซ่าค่ะที่ได้รับเสื้อฮู้ด คนดังระดับโลกอย่างเลดี้กาก้าก็ได้โพสต์ภาพเสื้อฮู้ดของ Celine ลงในอินสตาแกรมเช่นกันค่ะ
S A V A G A keep it pretty pretty sad.
어,
왜 무대에서 그렇게 안 했어요?
say. 오케이. 저도 그 파트 되게 좋아합니다.